สวัสดีครับ พบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะมาอธิบายหลักการทำงานของเครื่องปรับอากาศน้ำยา R สามสิบสอง และน้ำยา R สี่หนึ่งศูนย์ เอ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบเครื่องปรับอากาศก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่อยู่ในบ้านเรียกว่าคอยล์เย็นหรือชุด fan coil unit อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่นอกบ้าน เรียกว่าคอยล์ร้อน หรือชุด Condensing Unit เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในของเครื่องปรับอากาศว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่สร้างความเย็นให้กับตัวเครื่องปรับอากาศของเรา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของคอยล์ร้อนหรือชุด Condensing Unit อุปกรณ์สำคัญเลยก็คือตัวคอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ดูดและอัดน้ำยาหรือสารทำความเย็นในสถานะก๊าซ และข้างๆนะครับหรือตัวที่ติดกับตัวคอมเพรสเซอร์เรียกว่า Accumulator ตัวนี้จะทำหน้าที่ดักสารทำความเย็นที่เป็นของเหลวป้องกันไม่ให้เข้าสู่ตัวคอมเพรสเซอร์โดยตรง อุปกรณ์ต่อมาเรียกว่าแผงคอนเดนเซอร์ แผงคอนเดนเซอร์ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความร้อนโดยการควบแน่น ต่อมาก็คือตัว cap tube หรือ expansion valve ทำหน้าที่ควบคุมแรงดันของน้ำยาหรือสารทำความเย็น ส่วนฝั่งของคอยล์เย็นหรือฝั่งของ fan coil unit อุปกรณ์ภายในก็คือตัว evaporator ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความร้อนโดยการระเหย เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้เกิดความเย็นในตัวเครื่องปรับอากาศมีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานว่าอุปกรณ์ต่างๆทำหน้าที่อย่างไรและส่งต่อกันไปอย่างไร การทำงานของตัวเครื่องปรับอากาศเมื่อเรากดสวิตช์รีโมทบริเวณคอยล์เย็น สัญญาณจากคอยล์เย็นจะส่งไปหาตัวคอยล์ร้อน เมื่อคอยล์ร้อนเริ่มทำงานคอมเพรสเซอร์จะทำหน้าที่ดูดและอัดน้ำยา น้ำยาที่ออกจากคอมเพรสเซอร์จะเป็นสถานะก๊าซเท่านั้น แรงดันของตัวน้ำยา R สามสิบสอง เมื่อออกจากตัวคอมเพรสเซอร์จะมีแรงดันอยู่ที่ สี่ร้อย ปอนด์ อุณหภูมิจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า องศา ส่วนน้ำยา R สี่หนึ่งศูนย์ เอ แรงดันออกจากคอมเพรสเซอร์จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ปอนด์ อุณหภูมิจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า องศา เมื่อสารทำความเย็นออกจากตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะเข้าสู่แผงคอนเดนเซอร์ ตัวแผงคอนเดนเซอร์ก็จะมีตัวพัดลมคอยล์ร้อนนะครับทำหน้าที่ดูดความร้อนออกจากแผงคอนเดนเซอร์ทำให้อุณหภูมิของแผงและอุณหภูมิของตัวน้ำยาลดลง เมื่ออุณหภูมิของตัวน้ำยาลดลงอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดการควบแน่น สถานะของน้ำยาก็จะเปลี่ยนจากก๊าซกลายเป็นของเหลวทันที เรียกว่าการควบแน่น เป็นอุณหภูมิกันตัวอุณหภูมิจาก แปดสิบถึงเก้าสิบห้า องศาจะลดลงเหลือที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเท่านั้น ส่วนแรงดันจะยังเท่าเดิม ทั้งน้ำยา R สามสิบสอง และน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ เอ หลังจากนั้นนะครับเมื่อสถานะของน้ำยาเปลี่ยนไปก็จะออกจากแผงคอนเดนเซอร์ เมื่อน้ำยาออกจากแผงคอนเดนเซอร์จะเป็นสถานะของเหลว อุณหภูมิก็จะลดลงอีกนิดนึงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาก่อนที่จะเข้าตัว cap tube เมื่อน้ำยาหรือสารทำความเย็นไหลเข้าสู่ cap tube และออกจาก cap tube แรงดันจะถูกลดลงจากน้ำยา อาร์ สามสิบสอง ลดลงเหลือที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ อุณหภูมิลดลงเหลือที่ แปดถึงสิบ องศา สถานะของน้ำยาจะเป็นของเหลวและก๊าซ แรงดันน้ำยาของ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ อุณหภูมิน้ำยาจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ องศา สถานะน้ำยาจะเป็นของเหลวผสมกับก๊าซ เมื่อน้ำยาออกจาก cap tube ก็จะเข้าแผง Evaporator แผง Evaporator หรือชุดคอยล์เย็นก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเรียกว่าพัดลมคอยล์เย็นทำหน้าที่ดูดอากาศภายในห้องและเป่าแผง Evaporator เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับตัวแผง Evaporator ดังนั้นน้ำยาที่เข้าไปในสถานะของเหลวก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นก๊าซ เนื่องจากว่าถูกเพิ่มอุณหภูมิ เกิดการระเหยกลายเป็นก๊าซ อุณหภูมิภายในแผง Evaporator ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศา เมื่อสารทำความเย็นไหลออกจากแผง Evaporator ก็จะอยู่ในสถานะก๊าซ แรงดันน้ำยาของน้ำยา อาร์ สามสิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศา ส่วนน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ สถานะที่ออกก็จะเป็นก๊าซเหมือนกัน แรงดันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศา ก่อนที่น้ำยาจะไหลเข้าสู่ตัวคอมเพรสเซอร์ ก็จะผ่านตัว Accumulator ทำหน้าที่ดักสารทำความเย็นที่เป็นของเหลวก็คือเกิดการระเหยจากแผง Evaporator ไม่หมด ถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เกิดจากการติดตั้งของช่างเอง ถ้าเราติดตั้งขนาดของห้องกับตัวแอร์ไม่ได้มาตรฐาน ห้องใหญ่เกินไป ห้องเล็กเกินไป การติดตั้งของแฟนคอยล์ชิดผนังเกินไป อากาศถ่ายเท หรือกลับไม่สะดวก การระเหยของแผง Evaporator ก็จะทำได้ไม่ดี ก็จะมีสารทำความเย็นส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นส่วนน้อยที่ระเหยไม่หมดนะครับ ตัว Accumulator ก็จะช่วยเราในการดักน้ำยาที่เป็นของเหลว เพื่อป้องกันไม่ให้เข้าสู่ตัวคอมเพรสเซอร์โดยตรง หลักการทำงานของเครื่องปรับอากาศน้ำยา อาร์ สามสิบสอง และ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เบื้องต้นก็จะทำงานนะครับ ตามที่ช่างบุ๋มได้อธิบายไปแบบนี้นะครับ กรณีที่เป็น Air Fixed Speed ถ้าเราตั้งอุณหภูมิภายในห้องได้นะครับ ตามที่เรากำหนดหรือที่เราตั้งไว้เนี่ย ตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดทำงาน แต่ถ้าเป็น Air แบบ Inverter เมื่อเราตั้งค่าหรือเรากำหนดนะครับรีโมทได้แล้วนะครับ ตามอุณหภูมิที่เราต้องการ ตัวคอมเพรสเซอร์เองจะลดรอบนะครับ จะไม่หยุดทำงาน แต่คอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงานเมื่อไหร่นะครับ ของตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิภายนอกเนี่ย ต่ำกว่าอุณหภูมิภายในตัวคอมเพรสเซอร์เขาถึงจะหยุดทำงาน แต่ถามว่ามีโอกาสไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยรู้สึกมันอุ่น รู้สึกว่าไม่เย็นนะครับ ก็สาเหตุมาจากว่าอุณหภูมิภายนอกตอนเนี้ย มันต่ำกว่าอุณหภูมิภายในห้องเรา ดังนั้น วิธีการแก้ก็คือให้เราปรับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยให้ต่ำลงมาอีกนะครับ ก็คือให้ต่ำกว่า อุณหภูมินอกห้อง ก็จะทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ช่างบุ๋มหวังว่าหลักการทำงานของเครื่องปรับอากาศน้ำยา R สามสิบสอง และ สี่หนึ่งศูนย์ เอ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ได้รับชมนะครับ และรับฟัง อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ